ครับสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับเอาพระสวยๆนะครับพระสมเด็จครับผมวัดระฆังนะครับ แล้วก็มีบางขุนพรหมมีสมเด็จวัดเจษโยครับสวยๆเลยเอามาฝากพี่ๆ FC นะครับให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ 064 ครับผม 7561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับผม เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ครับ ลงรักแล้วก็มีอันนี้เป็นแบบว่าทาทองนะครับนี่ครับเจ้าของก็น่าจะทาหรือทามาแต่ดั้งเดิมไม่แน่ใจนะครับเป็นการรักษาสภาพผิวพระนะครับนี่ครับผม นี่เก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับผมด้านข้าง นะครับกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับไม่ชัดเจนยังไงก็ <coughs> add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับอันนี้องค์ที่2ครับ องค์ที่2นี่ก็สวยนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้องค์ที่2นะครับพี่ๆนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่3ครับองค์ที่3นะครับ ลงทองเก่าๆแบบนี้ฮะนี่ลงทองเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้องค์ที่3นะครับผม <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่4ครับนี่ครับองค์ที่4นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆมันๆสวยๆแบบนี้ฮะอันนี้ครับส่องดูเห็นเม็ดมวลสารนะครับนี่ครับสวยงามนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับนวลตาดีนะฮะ อันนี้องค์ที่3องค์ที่4นะครับต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5นะครับ พิมพ์ใหญ่สวยนะครับพิมพ์ใหญ่สวยเส้นสวยคมชัดนะครับนี่ครับ นี่ครับผมอันนี้องค์ที่5นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับอันนี้องค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับ สวยทุกองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ดูเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มดีนะฮะ นะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7นะครับเป็นพิมพ์วัดเกศชโยครับ <coughs> วัดเกศชโยก็สวยนะครับเนื้อสวยดีครับนี่ครับนี่ครับ เนื้อสวยๆมันๆแบบนี้ฮะนี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับ <coughs> อันนี้องค์ที่2ครับอันนี้องค์ที่2วัดเกตนะครับ วัดเกตจะมี3องค์นะครับอันนี้องค์ที่3ครับวัดเกตชโยนะครับ ดูให้ชอบนะครับผมนี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มนวลตาดีนะครับ มันๆแบบนี้ครับมันๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมนี่ครับ นะ อันนี้องค์ที่3ครับผมวัดเกศชัยโยนะครับองค์ที่3นะครับต่อไปนะครับวัดระฆังนะครับ นับรวมไปเลยแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้องค์ที่10ครับองค์ที่10นะครับองค์ที่10นะครับผมวัดระฆังนะครับนี่ดูลักนะครับแห้งๆเก่าๆมันๆแบบนี้ครับเนื้อหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้องค์ที่10นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่11ครับ อันนี้ก็วัดระฆังนะครับอันนี้เป็นแบบว่า น่าจะเลี่ยมแบบโบราณนะครับครับ เนื้อออกเขียวๆขึ้นคราบเขียวอะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะโดนพวกเหงื่อพวกอะไรแต่ว่าเนื้อเก่าหนึกนุ่มนะครับนี่ครับสวยนะครับสวยมากเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่12ครับ นี่ครับนี่ครับองค์ที่12นะครับเนื้อหนึกนุ่มทุกองค์นะครับนี่ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่13ครับ13นะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้ฮะนี่13นะครับ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้ครับ
เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เด็กเนี่ยก็บอกอย่างนี้ ว่าเอ๊ะพอปลุกไม่ตื่นก็เลยออกไปหาญาติบอกหิวข้าวจังญาติก็งงว่าทำไมไม่ปลุกแม่ล่ะลูกก็บอกแม่ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นแม่ฉี่ก็ไม่ออกด้วยนะครับก็ค้นหากลายเป็นว่าแม่ของเด็กไม่ได้นอนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่ 13ต่อไปองค์ที่
ครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับอยู่ในตัวฉะเชิงเทรา
14 เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ
เที่ยงเมื่อวานนี้
อันนี้องค์ที่
ตำรวจเนี่ยประสานกับแพทย์เวรและกู้ภัยเข้าไปดูนะครับในจุดเกิดเหตุเป็นห้องนอนครับเจอศพของนางสาวยุวดี
14 ครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับ <coughs> ต่อไปนะครับเส้นด้ายองค์ที่ 15 ครับอันนี้ 15นะครับนี่สวยนะครับ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงแล้วก็ข้างศพเนี่ย มีถุงยารักษาโรคทั้งเบาหวานทั้งความดัน
เนื้อแห้งๆนะครับหนึกนุ่มนวลตาดีนะฮะอันนี้องค์ที่ 15 นะครับ
ถุงยาวางเอาไว้อยู่ จากการเช็คศพเบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง
บางขุนพรหมนะครับองค์ที่ 15 นะครับ
ไม่เจอร่องรอยการต่อสู้ไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับ
ต่อไปองค์ที่ 16 นะครับนี่ครับผม
แพทย์เวรก็เลยนำศพเนี่ยให้กู้ภัย
นี่องค์ที่16 นะครับบางขุนพรหมนะครับ
ส่งชันสูตรอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะครับก็จะมีศักดิ์เป็นคุณยายของเด็กนะครับคุณยายก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะลูกสาวเนี่ยเขาก็อายุ 1 คนอายุ
ต่อไป 17ครับองค์ที่ 17 นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหนึกนุ่มแบบนี้นะฮะ
6 ขวบอยู่กัน2คนแม่ลูกนะครับช่วงประมาณสัก3 ทุ่ม
นี่ครับเนื้อหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผม
หลานสาวเนี่ยวิ่งมาหาแล้วก็บ
ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับองค์ที่17นะครับอันนี้18นะครับ18นี่องค์ที่18นะครับ ต่อไปองค์ที่19ครับนี่องค์ที่19นะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์ที่19นะครับองค์ที่20ครับอันนี้องค์ที่20ครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่21ครับนี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับอันนี้องค์ที่21นะครับ ลงรักเก่าๆมันๆนะครับเนื้อหนึกนุ่มแบบนี้ครับอันนี้21นะครับผม นี่ครับผม ต่อไปนะครับ22ครับเป็น นี่องค์ที่22นะครับนี่ดูเนื้อนะครับเก่าปึกเลยนะครับนี่ครับ อันนี้องค์ที่22 22นะครับอันนี้22นะครับ นะครับ ต่อไปองค์ที่23ครับนี่ครับผม ลงรักเก่าๆแห้งๆมันๆนะครับองค์ที่23นะครับ
ทราบว่าตัวน้องเองเนี่ยเขาป่วยด้วยใช่ไหม
องค์ที่24ครับนี่ครับ
แล้วก็จะพาไปแม่
ดูเนื้อนะครับนี่ครับมันๆแบบนี้ฮะ นี่ครับผมนะ นี่องค์ที่24นะครับ25ครับผมอันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ องค์ที่25นะครับ
ในการดูแลเด็กคนนี้ให้กำลังใจนะ
ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาได้เลยนะครับ26ครับอันนี้องค์ที่26นะครับ26นะครับ
อีกหนึ่งครอบครัวเด็กอายุ7ขวบ
ต่อไปองค์ที่27ครับ
น้องคนนี้บอกว่าชอบไปวิ่ง
สวยนะครับสวยเลยนะครับ27นะครับ28นะครับ28นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่29ครับองค์ที่29นะครับ
เมื่อวานนี้ครับเครือข่ายชมรมตรังบ้าน
อันนี้องค์ที่29นะครับเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้ฮะ
กับน้องก็คือลูกสาว
องค์ที่29ครับ
มาร้องขอความเป็นธรรมนะครับหลังจากที่ลูกสาว
นี่ครับผม
ถูกเด็กชายแมนนามสมมติอายุ13 ปีเป็นเพื่อน
องค์ที่30ครับ30นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ